นายแก้ว
ครับ
ชื่ออะไรเนี่ยชื่อเต็มๆทำไมชื่อสีแก้ว
สีแก้วครับ แก้วเดียวไม่ไกลเมา
พอเลย
ครับ เรากระหม่อมตกไปก่อนม่อมพอนะ ให้ม่อมพอปักพ้น
ก็ขอให้นายโชคดี
ครับและถึงม่อมพอจะมุ่นวันเราเบิก เบียร์เลี้ยงเบียร์ไรไปหลวงหน้าดามา
จะเบิกอะไรนะ
ไอ้มันเบียร์เลี้ยงแล้วปะนี้
โหจะเอาเบี้ยเลี้ยง
ครับ
จะเอาสักเท่าไหร่
แต่เต้ตัน จะทำบุญ แต่แม่มันเลยติ้นเหรอ
จะเอาเท่าไหร่ดีอ่ะ
ผมพอได้ป้าไป ปั่นกับไปโต้กันกลางทางเพื่อที่ไปพบใกล้ๆได้เปรกๆครับแต่ว่าม่อมพอครับ
พอเลย ทำไม
ตัวระจับเก้าต้องเลยดีนะตัวก็เล็กมรณะ
มีด้วย
กับตีตัวแดงๆตัวแดงๆขึ้นซ้ำตัวหลังนั้นนะอย่าเอาเด็ดขาด อย่ารับ
ตัวแดงสามตัวหลังไม่ต้องรับ
ครับไม่ต้องรับ เรื่องผมต้มกุ้งเรียกว่านอนตัวแดงเปรบผมตีจัด ถือว่ากุ้งมรณะครับ เพราะฉะนั้นต้องโก้ไปก่อน ในโอกาสวันนี้นะครับให้ม่อมพอปักพ้นอย่าไปกินเลยเรากระหม่อมไปนำผ้าให้ไปแต่งงาน นั่นนี่กับ ดองกับลูกเกยตึนนวดแต่เมืองไกลนารา เราก็อยากได้ผู้นำรวยๆเหมือนกัน ราชาจิ้นใจรวยจริง
รวย
รวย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 
รวย ถ้าหากว่ารู้จักราชาสินชัยแล้วจะรวยมาก
รวยกัน
รวย
กับนายห้างคอยเคยรวยว่า
ราชาสินชัยรวยกว่า
พยัดนั่งกับราชาจิ้นใจว่ากู ไอ้แก้วตัวเดียวเป็นราชที่ราชาจิ้นใจนะ กูอยู่นี่กูไม่ไปติดไปน้อย จริง โอ้เตตำปลูเพราะฉะนั้นตอนเดียวใจต้องขอลาก่อน มั่มพอที่ก็รอบคราวกระหม่อมนายโตไม่มีอะไร ที่จะไว้พรให้กับม่อมพอก็ให้คราวกระหม่อมโชคดีคราวกระหม่อมลาแล้วครับ
อ้าว
ใจรักที่แล้วผมเตือนแกเตียป้าอยู่ปานนั้น แกแต่ไม่จ้มแกตัดอาตายายนี่ แม่เอ้ยแม่ เนี่ยเดี๋ยวรบกันป่านนี้นะแม่ ทุกกินเลยแต่เราได้มาอาจช่วยแกนี่เป็นบุญหวาดหน้าไม่รู้จักเต่าน้อยต่อเต่าน้อย มึงเลยองค์ราชาตันจงป้าเรามาอยู่ในราชรูตั้มเราเป็นคุณในราชรูตั้ม ก็ว่าราชาอุปาตั้มไม่แกไม่ใจรูตั้ม คนไม่ใจขางข้าว ไอ้ไรอย่าแกมเดือแกตายมึงเล่คนอื่นก็ตาก็ตำมานก็มีความรู้ คุยเหลือกับมึงไปเอาปีโจกบ้านต้นสีแล้วนี่ ถึงไม้ควันกับกูว่าเฮ้อ ไอ้ร้อยกูจบกลางรายการบ้านดนตรีอันกว่าลูกปุ๊ติดต่อให้รวมได้ไหมหลาน พี่โจก ก็ยองเลยแกก็อยู่เหมือนมึง แล้วแกตายโหงอยู่เหมือนพี่ ก้นกันแกก็มันแกเลยตอนนี้มาแรกแรกมากไม่ละลมแกแล้วล่ะ ทำตัวมันโดนจักกีตากลีมก็มั่ง กลีมอะไรแกกูตาล่ะไอ้ร้อยจีเลน ก็อยากโอเล่ไปเรื่อยจีเลนก็ตรวจสอบ อ๋อจริง รำคาญนี้ตายห้องได้พวกแก่ๆแล้วคุณจัดกับกวนจะล่ำที่ปีกำรุ่นให้มันเลย ยังกันอ๋อร้อยแล้วเนี่ย คุณกำรุ่นให้จะล่ำมาแม่เอ้ยแม่ อ๋อครูเหรอครูกำรุ่น แกเป็นกำนันว่าครู กูแต่งกับยนต์ใต้ป่านเนี่ยแกนี่ รำคาญได้พวกบาบาแต่มันจัดกัดจอยเตะตำปื้อกูมึงก็เหมือนไอ้กูจะยอง โยมันเปรต แล้วดมก็ไม่รวยเลย ให้ปอดนอนให้ก็แล้วใจเย็นนมก็แล้ว โอ้ดมรูเล่นไปอยู่น้อย เราได้ดูดนมมันสักทีต้องเอามือควาดควาดควาดแล้วล้อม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 แล้วหยุมหยุมแล้วจุบ รำคาญ จริงแต่วิจันเปรตอยู่ปนานในป่าเตอ มึงก็มาดีเต่าได้กัน ฮันวันก่อนเป็นนางมันผู้ใหญ่เวลจึงมากินยาดอง ลบมาโบกูเด้ก้องโหลเต้าก้องโหลเต้าวะ ชวนกูตะมานวันนั้นไม่เคย กูกำเล่เต้าจริงอันนี้แต่เต็มสั้นกูจงใจ กะเลวกูว่าอย่างลอยอยู่ปลาหนอกเลยเอาก้างก้าวไปเลยอย่างอีโบแม่เอ้ย คนเราเนี่ย แหลมเจ้าแรงอะไรเสียหายนะ มาหน้าว่ากูเอาก้างก้าว แกเพิ่นนี่อย่างจีบแม่ไม้อะไรมาไอ้มาหลวกนี่ แกตาย จีบแม่ไม้แม่เอ้ยตัวละจับจอบหนักหน้าให้พอตัวละจับดังจักลูดลีดแล้วก็วิ่งขึ้นต้นดำ รถทิพย์รอไม่จนไอ้ตายโห้งไอ้สักทีนี่ ใจปอเท้ามึงโยบนต้นเอเสียง ตู้แกกูมันไม่มีกลืนนะ ป่าขึ้นของแกตายนู่นนะ เกลียดแกหนึ่งต้น ฮันวันก่อนจันยิกไปเจ้าบ้านอยู่กลางอนาไม่ปัก มาแล้ว รอยรอยจันเน็บ รอยเป็นน้อยอย่างวะ ไม่ต้องจ่าแรงกูมาจ่าปรำ กูบอกกันได้โลจ้ะ เจอมันกับแม่ไม้อันนี้ ให้ปลดเด็กเตี๋ยวตู้มันเดี๋ยวเล่นปลอกับกูวาดมันวาดควาย ควันไม้จักน่วยแล้วอย่างเล่นจุบจุบแหม แกลงกลุบแล้วมึงอย่างอีจุบจุบ วันนั้นเตี้ยงเด็กตู้มาดูเด็กลานานบ้านนี่แล้ว อยากปลาเหลี่ยม เหยียกปลาเรียบร้อยไม่ใจรู้ไหวแกเราเดินนี่ปลวกอยู่ เล่งโปรนุปิดซานเดียวยังอาจารย์ แค่สีฟ้าฟ้าฟ้าสูบสูบ กูตุบมันก็ตาจำไม่ได้แม่เอ้ยอย่าจัดเวทนา เหนื่อยไตได้พวกเป็ด ตั้งแต่ได้ตั้งแต่โยกันไม่เคยมีความทุกข์แล้วจ่าเตอดับเหลืองตั้งแต่นู้น รำคาญ จีบพี่ใต้ห้องจีบแต่ยิ่งแหละตั้งแต่ไอ้ก้อยนี่มาโยกันเหมือน แม่เอ้ยแม่ไอ้ตายายนี่ ไอ้ แรงว่าปลวกแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้กี้กรานวันก่อนกูใจว่าก็เด่น มาไม่ใหม่กูนี่อุ้งข้าวแล้วฮั่นเขากี้กรานออกไปหากลางหนองจะแหนมกว่ากลางเรือนแต่ว่าเป็นไม้ด้านก็ป้ามาเจียงก็ควย นอนด้านวงอยู่นู้น ทำได้เป็นเตียวแต่ป้าเตียวแต่เหลืองยิ่งชวนไปเตียวกันตั้งแก่ตั้งเดือ เตียวแต่หนักหน้ากับเหลืองยิ่ง
ปรุงอย่ามั่งใหญ่ๆ คนเรานั้น ปรุงจะได้ใหญ่ คนแก่แล้วไปว่างเลยลง
กูไม่ใจว่างเลยแต่กูว่ามันนี่เป็นเอดเจ้นี่ กูถึงไม่เป็นเอดก็ใจอยู่ได้กี่ปีแล้ว ไม่ดีว่า กูไม่เตะทำใจได้แล้วกูไม่จบถึงแก่ฟันพื้กับกูไม่จบ
ต้นไม่จบเลยแต่โรมจบแล้ว เด็กเต้าเจ้าเตรียมอยู่ใหญ่ เนี่ยบู พอได้เลยลง เด็กเจ้าเจ้าเตรียมอยู่เดินในลานเปิดตายจำเจยเลย หนุ่งจันผลขึ้นมาในนั้น กังบนกันย้อนขึ้นเปิด แล้วใส่เสื้อใส่ไหนนั่ง
ไอ้เลย
ใส่เดียว แม่อุ้ยเสียได้เดียวมันไม่เละใส่เสื้อมันแม่อุ้ยได้ของหนัง โยหามจริงนี่ถึงว่าใหญ่หูเด็กจำอยู่
โยหาม
ปุ่มไปลานเปิดตายเล่กันเซผู้เม็ดนี่
เล่กันเซผู้ปลื้อลาวเล่กับตา
ไอ้เล่มันเล่กับตาเนี่ยพอผู้มันไปดูอีเปียดูมันบิดหู หันที่บิดที่เซผู้หมดแล้ว ไม่ไหวแล้วเลย
รวยไรกูแหลมกวนกันเม็ด รำคาญนี่คนเราได้พ่อไม่ดีก็ว่าแล้วมันได้พี่มาอยู่บ้าน แต่ตำซื้อนั่นได้ว่าได้ ไอ้คนเรากันได้พ่อไม่ดีถึงรัด รำคาญใจฉันใจไกลปรำนี่ โยกันก็ไม่ใจข้าวใจสักสิ่ง ไอ้ใกล้เรากันไม่ใจเห็นยิ่งได้กันลอยเบลือนี่ รำคาญไม่จะมันรู้เรื่องรู้วันอยู่บ้านไม่จะมันช่วยทำอะไรเราทำหน้าที่เราตั้งเป้ตายองค์นี้ไม่จะมันเคยช่วย เกิดมาปลื้มไม่รู้ว่าไอ้เหลือยศีรษะนี่
ไอ้รู้อย่าน้องเลยที่ซะ
ตัดหัวเลย กูแรงพอเลยนะ เนี่ยเตรียมจันหน้าคำมาตา หน้าผู้ไอ้ตัดหัวไอ้เหลือยศีรษะ กูได้ทุกภาพเลยนะ แม่โอ้ยรำคาญอีตายนี่โยก็ไม่ติโยทำปลื้อแล้ว เวทนา ก้องกูก็ไม่ใจกูตนไว้ก็เลยไอ้แกนี้
แม่มไปตึงตาคุณนะยังรับมาตีกูแล้ว
แม่เอ้ยแกปุ่นนี้เดินก้าวร้านอาหาร พอเดินไปถึงในร้านเด็กว่าไม่ต้องก้มเลยตาปามไม่ใจจนการลั่งค่าใจรู้ว่าอีตายตายวงนี้มันของอยู่ แกตายแล้ว น้อยกับต้นปีหนึ่ง